สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซนแนนอีกครั้งนะคะ กับช่อง โปร Ford by Nanny นะคะแนนเป็นแนนเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ หก แล้วนะคะแนนจะพาทุกท่านนะคะ มาชมอีกหนึ่งผลงานในส่วนของการตกแต่งนะคะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการตกแต่งก่อนที่จะนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะแนนได้จับในส่วนของตัว Ford Ranger XLT นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูยอดฮิตนะตอนนี้กระแสการขายมาแรงทีเดียวเลยนะคะ ในส่วนของการทำ wide body นั่นเองนะคะ ราคาจำหน่ายของตัว XLT นะคะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูยอดฮิตนะคะ มาพร้อมชุดแต่ง wide body นะคะ เดี๋ยวนั้นจะพาไปชมนะคะว่ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ปะทะสายตาโดดเด่นมาแต่ไกล นั่นก็คือเราได้มีการเปลี่ยนแผงกระจังด้านหน้าใหม่ทั้งแผงนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการขึ้นรูปงานชิ้นใหม่นะคะ ก็คือเปลี่ยนจากกระจังเดิมนะคะ ที่มากับตัวรถนะคะ เปลี่ยนเป็นการทำ กระจังด้านหน้าและชุดกันชนด้านหน้านะคะ เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อเมริกานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าเป็นฟอนต์ FORD สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจังนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD นะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาอยากได้สีแดงนะคะ เราก็จัดการให้นะคะ แนนจัดให้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของสีต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถแจ้งเซลล์แนนได้นะคะ ปรับเปลี่ยนได้เซลล์แนนจัดให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED สาม จุดแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟ LED ก็จะมีให้เลือกสีขาวแบบนี้ หรืออยากได้สไตล์ที่เป็นอเมริกามากขึ้นก็ปรับเป็นสีส้มได้นะคะ ลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ ยกแผงเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงนะคะ ตัวนี้เป็นการทำ wide body ขึ้นมานะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ ก็จะเป็นการยึดติดกับตัวรถด้านหน้านะคะ พร้อมกับการขึ้นรูปใหม่นะคะ แล้วสปอตไลท์ด้านหน้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นสปอตไลท์แบบสิบ ดวงนะคะ ก็คือฝั่งละ ห้า นะคะ ในส่วนของไฟสปอตไลท์จะโชว์สเต็ปแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวก็จะโชว์สเต็ปเป็นสีส้มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็แข้งด้านล่างตัวนี้จะเป็นสีแบบโครเมียมนะคะ ที่มามาเดิมเลยนะคะ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นแท้งสีอะไรก็สามารถแจ้งเซลล์แนนได้เซลล์แนนจัดให้นะคะ เอกลักษณ์ของเขานะคะคันนี้ในส่วนของหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัว C ที่เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของเขาเลยนะคะ ไฟหน้านะคะแนนได้นำตัวโคมเดิมนะคะ ไป customize ใหม่นะคือปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือเพิ่มเติมในส่วนของการใส่ครีบฉลามสามครีบเข้ามานะคะ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวก็จะโชว์ dynamic สะบัดนะคะ วิ่งให้กับลูกค้าด้วยเป็นสีส้มนะคะ เพิ่มในส่วนของไฟ Daytime Running เข้ามานะคะ โชว์สเต็ป on กลางวันจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วเวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็น ไดนามิกสะบัดขึ้นนะคะ เป็นไฟเลี้ยวสีส้มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ วงแหวนที่เป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วลูกแก้วด้านในเป็นแบบสีแดงนะคะ ลูกแก้วสามารถเลือกสีได้นะคะ ลูกค้าอยากได้สีแดงสีส้มสีเขียวนะคะ หรือสีขาวนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ ในส่วนของลูกแก้วนะคะ มันจะ on ในส่วนของเวลาลูกค้า on ไฟโชว์นะคะ จะเป็นสีแดงนะคะแล้วเปิดใช้งานก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ปกตินะคะ แสงค่าแสงปกติเหมือนเดิมนะคะ ด้านบนนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวกระโปรงรถ เราก็เพิ่มในส่วนของ สกู๊ปด้านบนนะคะ ตัวสกู๊ปก็เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยแบบทรงฟิตแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะทำทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตก็คือตัวแรดนั่นเอง ตัวแรดตัวนี้ลูกค้าอยากได้สีแดงนะคะ ก็คอนเซปต์คันนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ในส่วนของตัวแรดนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ อยากได้เป็นแรดแบบนี้นะคะ กระทิงก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวม้าก็ได้นะคะ ในส่วนของสีก็ request นั้นได้เลยนะคะ ในส่วนของการติดตั้งตัวนี้นะคะ เราก็ยึดติดด้วยกาว สาม เอ็ม พร้อมกับยิงซิลิโคนชิ้นงานรอบชิ้นงานให้กับลูกค้าเลยนะคะ การทำ wide body นะคะ ก็จะเพิ่มในส่วนของความกว้างของตัวรถออกมานะคะ ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ ในส่วนของการทำก็คือเราจะยกแผงหน้าอย่างที่แนนบอกนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย พร้อมกับตัวแก้มข้างชิ้นงานตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามาขึ้นรูปชิ้นงานใหม่นะคะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ เราก็ยึดติดกับหมุดตัวเดิมนะคะ แล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ โดยทีมช่างมืออาชีพนะคะ ในส่วนของตัวแก้มข้างเขาจะมาพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นขนาด หก นิ้วแบบนี้เลย เป็นซุ้มล้อทรงแรปเตอร์นะคะ ตีโป่งออกมาให้เพื่อให้เข้ากับชุดรับกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ แก้มข้างจะมาพร้อมกับครีบฉลามสองครีบอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ในในส่วนของการทำ wide body นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะแนนก็ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ปรับเป็นแม็กขนาดแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กออฟโรดขนาด ยี่สิบ นะคะ ออฟเซตลบสี่สิบสี่ นะคะ คันนี้จะเป็นแม็กออฟเซตลบสี่สิบสี่ นะคะ มือเข้าไปได้ทั้งมือเลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กมีลายให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งออฟเซตลบสิบแปด นะคะ ยี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งมาได้นะคะ หรือมีแม็กลายในใจส่งมาให้แนนดูได้นะคะ แนนจัดการให้ได้เลยนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ อันนี้พร้อมลุยไปกับทุกสภาพถนนให้กับลูกค้าเลย คันนี้จะเป็นในส่วนของปีกนกเดิมและตัวโช้คตัวเดิมให้กับลูกค้านะคะ อันในส่วนของปีกนกและช่วงล่างนะคะ อันก็อยู่ที่ลูกค้านะคะ สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็แจ้งมาได้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งแนนได้นะคะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะจะมาพร้อมกับตัวครอบไฟนะคะ ที่เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวที่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากปรับเปลี่ยนก็สามารถแจ้งได้นะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นคมสโมก แล้วก็เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็น action ในส่วนของวิ่งเป็นแบบสีเส้นให้กับลูกค้า เดี๋ยวนั้นจะขึ้นไฟโชว์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ในส่วนของไฟที่เพิ่มเติมถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนนะคะ ด้านบนนะคะ คันนี้จะไม่ได้ติดตั้งราวหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็เราติดกันสาดนะคะ งานแนบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดานะคะภายในจะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ มีความหรูหรานะคะ แล้วก็ในส่วนของการดูแลก็จะดูแลได้ง่ายนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หน้าจอนะคะ จากเดิมเป็นจอ sync นะคะ อันนี้ลูกค้าปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ การใช้งานก็สามารถใช้งานได้เหมือนแท็บเล็ตนะคะ entertain ทั้งหมดนะคะ ดูหนังฟังเพลงผ่านทางหน้าจอได้เลย ตัวจอจะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วย เวลาลูกเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะโชว์ที่หน้าจอตรงนี้ด้วยนะคะ ภายในหรูหราเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวสี่ประตูแล้วก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะด้านข้างนะคะ ในส่วนของการทำ wide body นะคะ เราก็จะเริ่มจากชิ้นงานที่เป็นกระบะด้านท้ายนะคะ ไปจนถึงด้านหลังของตัวรถเลยนะคะ ก็จะตีโป่งเพื่อให้เข้าชุดกับด้านหน้า พร้อมกับ ซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ เข้าชุดกันเลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ ก็เพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ตัวนี้เป็น Raptor นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มีให้เลือกมากมายหลายร้อยแบบเลยนะคะ หรือมีแบบในใจส่งมาได้นะคะ ข้อความในใจชื่อชื่อร้านนะคะ สามารถส่งมาให้เซลแนนได้นะคะ เซลแนนจะมีทีมในส่วนของการออกแบบนะคะ ออกแบบส่งกลับให้ก่อนที่เราจะมาติดที่ตัวรถแบบนี้นะคะ เพิ่มความดุดันและความแข็งแกร่งให้กับตัวรถนะคะ เราก็เพิ่มในส่วนของ โลบาฮาเกนนะคะ ตัวนี้มาแรงนะคะ กระแสตอนนี้ติดในส่วนของฮาเกนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนั่นคือในส่วนของ rack ด้านบนนะคะ การยึดติดในส่วนของ roll bar นะคะ เรายึดติดในส่วนของกระบะท้ายใช้งานได้จริงนะคะ ยึดตัวรถเลยนะคะ แข็งแรงสามารถบรรทุกของได้จริงเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะแนนก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมให้กับลูกค้าก็คือปรับใหม่เป็นโคม smoke แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี โคม smoke นะคะ ตัวไฟท้ายมีให้เลือกมากมายหลากหลายแบบเลยนะคะ ตอนนี้ วี หนึ่ง จนถึง วี สิบสอง วี สิบสาม ไปเลยนะคะ หรือมีแบบในใจเจอแบบที่เราถูกใจนะคะ ส่งมาได้เลยค่ะแนนจัดให้ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ เพิ่มมิติให้กับด้านหลังนะคะ ก็เพิ่มในส่วนของกาบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เราเล่นสีด้วยกัน ทำเป็นสีดำด้านนะคะ เดินขอบด้วยสีแดงนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถและความแข็งแกร่งให้กับด้านหลังมากขึ้นนะคะ ในส่วนของกาบฝาท้ายเราก็สามารถดีไซน์สีได้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งเซลแนนได้นะคะ ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้มาแรงเลยนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายนะคะจะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ แล้วเราก็ได้เปลี่ยนในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เดิมที่มากับตัวรถของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มาติดตั้งให้กับตัวกันชนตัวนี้ด้วยนะคะ ห่วงมันไปหน่อย จะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่แนนออกแบบและตกแต่งไปร่วมกับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดรุ่นใดก็ตามนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามแนนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญโปรโมชั่นการซื้อขายนะคะ การตกแต่งนะคะ แนนยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแนนจะทิ้งเบอร์และ ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่ด้านบนนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์แนนนะคะ ศูนย์ เก้า แปด นะคะ สี่หก หกสี่สองสามหกสี่ นะคะ เซลล์แนนยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ อี เอ อาร์ แอล นะคะ underscore ค่ะ เอ็น เอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ ทักมาได้ตลอดเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตนะคะ รับรองนะคะ มีคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆในส่วนของการอัปเดตการตกแต่งนะคะ มาให้ลูกค้าได้รับชมแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ